เนี่ยลุงหม้อลุงหม้อรถลุงหม้อเสียอยู่นู้นเนี่ย วัดวัดเราฟั่นนะไปบีบให้อาเจ้าวาดเนี่ยรถเสียอยู่นู้นนะเออแก
ป๋าดูรถสับหลุด
อืม ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่อะเครื่องพังเลยเพราะมันสายพานมันขาดนะ
ค่ะวันนี้มา สักการะหลวงพ่อนินการที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้มาแต่เช้าเลยคน ไม่มีนะคะ เฮงเฮงปังปังกันนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้วัดดีครับแล้วกี้เนี้ย
<laughs> สวัสดีครับ
หลังวัดดีครับแล้ว
โอ้เก่งมาก อาจับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อยเร็ว เร็ว ช้างช้างช้าง
ได้
นี่มาให้อาหารช้างที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะคะ จับมือหน่อยมาคินไม่ให้ช้างดีๆแล้วเอามา เร็วมา มาเร็วมา ให้ช้างดีๆเร็ว ช้างเอาไปกินให้มั่งอ่ะหวัดดีหน่อยเอาไม่พูดแล้ว หวัดดีหน่อย ครับครับ อ่ะหวัดดีหน่อย พูดดิพอกินพูดดิหวัดดีหน่อย
สวัสดีก่อน
หวัดดีก่อน
สวัสดีก่อน
หวัดดีก่อน เอ้ยเก็บให้ดีดิ กินเก็บให้ดี
สามวันสามวัน